พอตดปูดปูดจำไว้ให้ดี จำไว้ให้ดีนะ ใครตนนี่ ใครตน ใครซนเอ่ย น้องโฟกเหรอครับ
แล้วก็
ตนได้เหรอครับ โฟกแล้วครับ ไปนั่งตรงโน้นไหน ไปเล่นตรงโน้น นอนลง นอนลง ยายพาจะถ่ายวิดีโอให้นะ นอนตรงนี้ นอนตรงนี้ เออ โอเค โอเค นะครับ นะครับ ให้ยายพานอนด้วยไหม ให้ด้วยไหม ให้ยายพานอนด้วยไหม หันมาทางนี้หน่อยครับ ทำมาทางนี้หน่อยครับ มองในป้าหน่อยครับ น้องโป๊กครับ น้องโฟกครับ น้องโป๊ก เล่นอะไรครับ เล่นตุ๊กตาเหรอฮะ นั่น จ๊ะเอ๋หน่อย จ๊ะเอ๋ มาหน่อย จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยังนอคนเนี่ย เฮ็ดหยังบักโคโล ครับ ฮะ กินนมบ่บักหล่า กินนมบ่ ฮะ กินบ่ กินนมไหม ห่วย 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 มาถิ่มใส่กันจังใดนี่ เอามาถิ่มใส่ใหญ่จังใด ใหญ่เจ็บดินี่ จะเฮ็ด ใหญ่เจ็บ เตียวดิ จะเฮ็ด แนวเฮ็ดบ่ แนวเฮ็ดบ่ เตียวดิ ตีขากันนี่ ขาปวดปวน ตีขาปวดปวน